สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันโนนะมะยัมปิ เยนะภควา เตนุปะสัง กะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จรันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัทธานังอรหันโตธัมสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกัง มนะสิกะโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถู สีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิปสันนะมะ นาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอาถาสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาผุดา ทิสาสภาผุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสฬสะสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโหตปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทมานา อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเศโธจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพะ ลัสสะ ตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหา นาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจจีสหสตัญจะปลิ พลิปุตตานังสเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาพลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะ เตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสา เทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสโวเสโถสกโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมคิสิขาริวะ อริ t กาจะโรชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามัน วะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะ สะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเศธะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหาถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรงสุตวาพุทธสาสาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณา ปริมิตะปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณะสมัทธัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุภชะ ยัญชนานุภานะ อัฏฐุตตระสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ สีละสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัม มัคขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติญานุภาเวนะ ชละพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหัง สัพพโรคโสกุปัฏฐวทุกขโทมะนัสสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหัง สมิชชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะชีเวนะ สมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปัปพะตวะนภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตบทภวตุสัพอวยพร สัพพมงคลนักขัตตยัคขภูตานังปปะคะหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตานังปปะคะหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตานังปปะคะหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นะปะ ติกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุภโรหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตราความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ธัมมัมมะหิ ชรัง อนะตีโตตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิธัมมะมัมมะหิ พยาธิง อนะตีโตตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมะหิ มรณะธัมมัมมะหิ มรณังอนะตีโตตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะหิ กัมมะทายาโทยาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะ ติสรโนนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโททา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ